ต้มไก่ บ้าน ครับพี่น้อง ไก่บ้านครับ เนี่ยขนาดกะละมังอย่างใหญ่ครับเต็มกะละมังอันเนี้ยเลยครับพี่น้อง นี่ ต้มไก่บ้าน นี่ ทำเป็นน่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมจองครับ <laughs> อืม มันจะได้จำง่าย นี่ ต้มไก่บ้าน เต็มกะละมังอะเนี้ยพี่น้อง น่าจะล้นหม้อครับพี่น้อง อืม เครื่องสมุนไพรครับพี่น้อง ไคร้ ไคร้ตะไคร้ เราใส่น้ำไปน้อยๆก่อนครับค่อยเติมน้ำทีหลัง ข่าอ่อนสวยๆเลยครับพี่น้อง จุ๊บ เดี๋ยวค่อยตำพริกใส่ทีหลังอีกครับให้น้ำมันเปื่อย สัก หนึ่งรอบก่อนแล้วจะเติมน้ำอีกแล้วก็ตำเครื่องใส่ไปอีกครับพี่น้อง ให้เครื่องหอมๆพี่น้อง เข้มข้น อันนี้ก็จะโขลกจักหน่อยครับพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง อืม อันนี้เราใส่ไปบ้างก่อน บางส่วน ให้น้ำมันบกจัก หนึ่งรอบก่อน เราจะใส่เครื่องเพิ่มไปอีกครับพี่น้อง ไก่ ประมาณไก่เยอะครับเราก็ต้องใส่เครื่องเยอะๆอืมชุบ อืม หอม อืม อันนี้เราไว้ตำใส่ชุดที่สองครับ เพื่อความเข้มข้นหอมๆของต้มไก่ครับ น้ำเดือดเลยครับพี่น้องเครื่องหอมๆครับพี่น้อง เดือดได้ที่แล้วพี่น้อง แล้วเราก็ ใส่ไก่ลงไปเลย ใส่น่องที่เราจองไปก่อนครับปุ๊บ ให้มันเปื่อยก่อนเขาครับพี่น้อง หอมครับพี่น้องน่องไปเลย นี่ เครื่องในเป็นชุดเลยปั๊บปั๊บ หอมครับพี่น้อง นี่ ใส่ลงไปเลยโอ้โหความร้อน อืม ใส่ลงมาเลย ใส่ลงไปเลย อืม เต็มหม้ออันเนี้ยพี่น้อง หอมคัก วันหยุดครับ แล้วก็สรรหาเมนู กับข้าวกับแกล้ม มาทำอย่างนี้นะครับวันหยุด อืม ปั๊บนี่ เต็มหม้ออันเนี้ยพี่น้องปึ๊บนี่ เดี๋ยวเหยาะน้ำปลาแดกไว้นิดนึงครับ นี่ ให้มันตัด ข้าวเพื่อความนัวความแซ่บความหอม ของต้มไก่ แล้วก็ปิดฝาไว้ปุ๊บนี่ จนกว่าจะเปื่อย สัก นวดเลย สามสี่ชั่วโมงนั่นแหละ <laughs> กว่าจะเปื่อยครับพี่น้อง อืม อือหือ อือหือหอมครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห น่องเป็นตอนๆครับพี่น้อง น่องใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ของจองครับของที่ตัวเองจองครับ ใหญ่ไว้ก่อนครับพี่น้องอือหือ โอ้โหหอมครับพี่น้อง โอ้โห ตับโอ้โหตับ เน้นๆเลยโอ้โห ว้าว โอ้โห หอมคักพี่น้อง ว้าต้มไก่ ว้า เดี๋ยวมออันนี้เลยพี่น้องว้า อู้หอมครับพี่น้อง โอ้โห สดหอนๆคือสิมีแห้งครับพี่น้อง อ๋อ อ๋อ อือ อือ แซ่บๆพี่น้อง อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องกินต้มไก่นำกัน พี่น้อง